สวัสดีครับ พบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับสำหรับในคลิปนี้นี่จะเป็นพระบุเงินนะครับ ก็จะมีบุเงินบุทองนะครับ แต่บุทองผมไม่เคยได้นะครับ ยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวก็คงจะได้มาบ้างนะครับ เป็นพระบุเงิน นะครับ พระบุเงินเนี่ยนะครับ ก็ เป็นพระเก่านะครับ เป็นพระเก่า นะครับ พวกนี้ เขาสร้างจาก เขาเรียกว่าไงนะ สร้างจากแรงศรัทธาจริงๆนะครับ ไม่ใช่พระแก้บนนะพวกนี้ไม่ใช่พระแก้บน นะครับแล้วคนที่เขาสร้างเนี่ยนะครับ จะต้องมีฐานะด้วยนะครับ เพราะว่าต้อง ใช้แผ่นเงินแผ่นทองนะครับเอามาบุเอามาปิดเนี่ย นะครับ ข้างในเนี่ย นะครับ ข้างในเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นว่าน นะครับ ว่านที่ดีๆทั้งหลายนั่นแหละนะครับ ว่านที่ดีๆทั้งหลายนั่นแหละ นะครับ ไม่เกี่ยวกับพวกว่าน พวกกวักแม่ทองใบสี่ทิศนกคุ้มนางล้อมมหาโชคมหาลาภนะครับ เสน่ห์จันแดงเสน่ห์จันขาว เสน่ห์จันมหาโพธิ์นะครับ แล้วก็อีกเยอะๆนะครับที่ พุทธคุณค่อนข้างที่จะดีนะครับ ก็จะไว้ในนี้นะครับ แล้วก็จะเอาแผ่นเงินแผ่นทองเนี่ยนะครับเอามาบุไว้ข้างนอกนะครับ เป็นรูปองค์พระ นะครับ ก็ถือว่าในการทำเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องปาณีต นะครับ ในการทำจะค่อนข้างที่จะต้องปาณีตนะฮะนะครับ ในการ ทำบุเงินเนี่ย นะครับเขาถึงบอกว่าพระพวกนี้นะครับ ต้องอยู่ใน คนที่มี ฐานะ นะครับ พอสมควรในยุคนั้นนะครับ พุทธคุณก็หลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับพวกพิเคตา มงคลมหาเสน่ห์นะครับกลับร้ายไปกลายเป็นดีนะครับ มีชัยชนะเหนือศัตรู นะครับ แล้วก็เด่นอีกหลายๆอย่างที่อยู่ที่ว่านที่เราใส่เข้าไป นะครับ เมตตามหานิยม นะครับ ด้านเงินทองด้านโชคลาภนะครับ นะสำหรับคลิปนี้ก็เอาพระบุเงินมาให้ชม นะครับสำหรับคลิปนี้ก็พระบุเงินมาให้ชม นะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่นานๆผมจะได้มาสักองค์หนึ่ง นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอผมใหม่ นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับขอขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ